สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวระเบิดนะครับเราทดสอบระเบิดเริ่มจากหนึ่งลูกก่อน
สวัสดีครับ
นี่ก็
นี่มึงถ่ายเหรอเนี่ย
ใช่ครับผม อ่า ถ้าได้ยินเสียงเพื่อนผมนั่นก็คือเพื่อนผมนั่นเองนะครับ โอเคครับหนึ่งลูกแรก
จะพูดทำ
เอ้า
เราจะฝังไว้ก่อน โอเคเราจะเริ่มที่หนึ่งลูกแรกก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มไปเรื่อยๆ
ถ้าได้ยินเสียงเพื่อนผม ก็จะเป็นเสียงเพื่อนผม
เอ้ยวางผิดด้วย
โอเคครับ ผมเริ่มวางแล้วครับ
เออ
ลูกแรกไหนครับ ในหนึ่งลูกจะระเบิดยังไง โอ้ ระยะการระเบิดก็สูงอยู่นะครับ แล้วก็เริ่มมาที่ แล้วก็เริ่มมาอีกที่สิบลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค
ต่อไป
เรียบร้อยครับสิบลูก
เออ คุณลุงไปหนึ่งอันแล้วก็วาง
โอเคครับ เราจะมาดูกันครับ สิบลูกจะระเบิดละขนาดไหน อุ้ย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 
ลูกเดียวก็ทำให้คนตายได้แล้ว
นี่ครับ สิบลูกก็ไม่มีอะไรมาก ก็โอ้โห ได้ ได้ ได้แร่เหล็กมาด้วย โอ้โห
เอาไปทำอะไรเ
คุ้ม
นั่นน่ะสิ มันคุ้มนะครับสำหรับใน Survival อ่ะ
ทำหมัน
ก็ก็เราเล่นครีเอทีฟอะ
เออไง โอเคครับ สิบลูกไปเรียบร้อยแล้ว งั้นก็เริ่มมาที่หนึ่งร้อยลูกเลย หนึ่งร้อยลูกต้องใช้โวอิดนะครับ
อ่าวาง
ก็นับบล็อกเอาเลย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สาม สี่ ห้า เก้า อืม สิบคูณสิบแล้วกัน
ก็เลยวางอย่างนี้เลยทีเดียว ไม่
โอเคครับ สิบใช่ไหม
เอฟเสร็จแล้ว
โอเคครับ กี่ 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 เท่าไหร่ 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 กี่ลูก กี่ลูก
ดูสิเก้าแปดเก้าแปดที่เปลี่ยนเก้าแปดเออ
เก้าแปดใช่ไหม เก้าแปด
แปด
เก้าเก้า หนึ่งร้อย โอเค ครบครับ นี่ครับ
วาง
นี่คือหนึ่งร้อยลูกนะครับ เราจุดเลยนะครับ
ระวังแหลกนะเฮ้ย
อ่า ไม่ ไม่ต้องห่วงครับเซิร์ฟมันแน่นนะ
เฮ้ยหนึ่งร้อยเหรอ
แน่นนะ โอ้ย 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 นี่คือหนึ่งร้อยลูกนะครับ
พุ่งไปนู่นเลย
โอ้หนึ่งร้อยลูกมันกระเด็นไปไหนครับ นี่ครับ มันลองเทียบกันหนึ่งลูกแรก ลูกแรกที่เราลองเล่นกัน นี่ครับ มันอยู่นี่ <laughs> นี่ครับ ลูกแรกที่เราเล่นลูกเดียว นี่ก็สิบลูก นู่นก็หนึ่งร้อยลูกครับ
เราจะมาลองไอ้นี่กันไหม
แล้วก็ที่หนึ่งพันลูกครับผม
อ่านี่ได้แล้วหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยเอ้ยเก้าแปดเก้าแปด
กูไม่อยู่
เก้าแปด
กูไม่อยู่เซิร์ฟมึงนะตอนพันโลกอะ ร้อยหนึ่งกูยังไม่อยู่เลย
อ่า
ได้ร้อยเดียว
ฝากช่องด้วยขอบคุณครับ
มัน
อันนี้มันเก้าแปดอ่ะหรือเปล่าวะ
โอเคครับ
ฝากช่องด้วย
หรือมันไม่ถึงหนึ่งพันก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
อ่าไม่ถึงหนึ่งพันเดี๋ยวก็ค่อยเติมครับ โอเคครับ
เอาเอาคุณเว็บทำอะไรข้างล่างอะคุณเว็บ
โอ้แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดลูกครับ อืม
ฝากช่องด้วย
แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดลูกแล้ว
เอ้ยเต็มแล้วจุดแล้วไปแล้ว
จุดหาพ่องมึงจะรีบจุดไปไหนสัตว์ นั่นไงครับ
ว่าบ๊ายบาย
แหลกไปเลยนิดนึง กูบอกมึงจะรีบจุดไปไหนแค่แปดร้อยกว่าลูกเอง
มันมีข้างล่างอีกเว็บมันวาง
อ๋อนี่ครับ
ก็คงครบพันแหละ
เออ
เกินได้มั้ง
เกินด้วยมั้งกูว่า
<laughs>
นี่ครับก็สภาพนี่ครับ
ยังไม่ถึง ที่
ก็
เกือบ
เขาวางยังไม่ถึงร้อยเลย
นี่ครับสภาพทั้งหมด นี่ครับ กำปนาตเลยทีเดียวโอเคไปหาที่ใหม่หนึ่งร้อยลูกเรียบร้อยแล้วพร้อมกับ หนึ่งหมื่นลูก
ยิ่งกว่าแกงแคนยอนอีก
ถึงพันโลก
หนึ่งหนึ่งพันลูกเรียบร้อยแล้วครับเออขอบคุณขอบคุณเว็บ ก็ ไปเริ่มที่หนึ่งหมื่นลูกทันเลยเลยครับไปแล้ว
โอ้หนึ่งพันแม่งยังเกือบ
หนึ่งหมื่นลูกวางมั่วๆแม่งเลย
แตก มันจะถึงไหมเนี่ยหนึ่งหมื่นลูกใครจะมานั่งนับ
ก็มึงก็ดูเอาสิ
โอ้ โอเคโอเค
โอเคครับ โอ้
อีกปีอีกแล้ว
อ่ะนี่หนึ่งร้อยสิบเก้าบล็อกเรียบร้อยแล้วก็อีกสิบ ก็อีกร้อยชั้น
โอ้ร้อยชั้นเลยเหรอ
ก็เลยเมฆไปนิดนึงอ่ะ หนึ่งหมื่นลูก
เดี๋ยวไว้ก่อน
นะครับ ไม่รู้ครับขาดเกินก็ไม่รู้
มาเดี๋ยว World Edit ให้ พอยังเดี๋ยวจะได้กดคลิกขวา
อ่อนยังไม่ถึงเมฆเลย
เว็บออกไปเลย
เกินได้
อ่า
เกินได้แต่อย่าขาดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เกินได้แต่ยังขาดเออตก
เฮ้ยเฮ้ยเขาเสร็จแล้วเต้ออกมาเลย เฮ้ยเต้ออกมาเต้ออกมา
อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นใครเลย
แล้ว
อืมกี่ลูกครับผมกี่ลูกครับ
อ๋อเห็นละ
แปดพันสี่เอง
แปดพันสี่ร้อยบวกอีกข้างล่างอีก
สี่สิบ
แปดร้อยกว่าเท่าไหร่ครับ
แปดพันสี่สิบแปดพันสี่สิบ
แปดพันสี่สิบใช่ไหมครับโอ้ยมันเกิดมันมันมันขาดครับสูงอีกสูงอีกสูงอีก
นี่ไงกำลังต่อ
อีกห้าชั้นอีกห้าชั้นพอแล้วครับเดี๋ยว
โอ้ไม่เกินแล้วเกินแล้วแหละเกินห้าชั้นแล้ว
เซิร์ฟกูกำปนาต
ถ้าเป็นโคโลกูจะไม่ว่าเลยนะเว้ยเซิร์ฟมึงไหวเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองเซิร์ฟโคโลของเพื่อนผมนะครับเอ้ย
เฮ้ยเธอไปมืดแล้วมืดแล้ว
เอามืดเลย เอาสวยแล้ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วครับเร็วๆครับผมเห็นตึกแล้วเนี่ยโห
เฮ้ยเอาไงอ่ะแล้วเว็บเจ้าออกมาไงอ่ะ
สวยงามมากครับเหมือนตึกใบหยกของประเทศไทยเลยเอาเลย
มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ไอเว็บขุดออก
เร็วครับใครก็ได้จุด
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจุด
เร็วจะถ่ายแล้วเร็ว
แป๊บมึง
เดี๋ยวไอเว็บให้เว็บมันขุดอ่าเสร็จแล้ว
อุดกันอุด เสร็จแล้ว
ใครจะจุดเฮ้ยคนเซิร์ฟว่าจุด
พ่องสิกูจะถ่ายกูคนถ่ายนะมึง
มึงกูมึงเตรียมทีพีให้กูก่อนดี
อ่าเดี๋ยวเตรียม
อ่ะเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาจุดก็ได้เดี๋ยวเขาจุด
ที พีไว้ให้อ่าอ่า เตรียมบินนะเตรียมบินนะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาจุด
เดี๋ยวเขาจุดเองเดี๋ยวเขาจุดเองเว็บกดทีพี
เดี๋ยวเขาจุด เขาจุดเอง